กูนำเองกูนำเองพวกมึงตามไม่ทันหรอก
โอเคพี่รับทราบ
มาแนวขิงซะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
เนี่ยแบบ
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วนิโกนิโก
ใช่ใช่
ให้ปิด skin แป๊บ
เขามาวนอะไรพวกนี้ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แบบนี้มันจริง เดี๋ยวแข่ง
ยาวอะพี่
คนเยอะจัด ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่แชมป์ป่ะ
แต่คนลืมลืม
จะอีกคนเดียวอีกคนเดียวร้อยห้าสิบแล้ว
What? What the fuck?
ร้อนจัด ปล่อยเขาเปิดซอสต่อปล่อยเขาเปิดซอส
ผมไม่แตกนะพี่
แล้วคุยกับเรื่องของร้อน
โอ้โหมันพูดเต็มวันนี้แหละ
เปิดหลายจอ
หมอหมอเนี่ยไม่ใช่หมอเว้ย แล้วก็ตามแล้วเกิดเพิ่มอันนี้ก็ไปตู้ไฟที่มันซ่อมแล้วได้ตังค์รับรองไอ้กันนัว
เออพี่เฟ
วนกลับอ่า เลี้ยวขวา
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แต่งตึกวะพี่
ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงเหี้ยจริงกูไม่คุยกับมึงไอ้กายไอ้สัตว์มึงถอยไป ไอ้เหี้ยกูได้เปิดได้หมวกลูฟี่
หมวกลูฟี่
หมวกช็อปเปอร์หรือเปล่า
เนี่ยหมวกลูฟี่ หมวกฟาง
อ๋อ
หมวกช็อปเปอร์
ไม่หมวกลูฟี่จริงพี่หมวกฟาง
หมวกลูฟี่ หมวกลู
โอนนะพี่
ไอ้เหี้ยกูแปะอะไรเงี้ยแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ได้หมวกลูฟี่
ไหนพี่ถ่ายรูปลงทวิตหน่อยพี่
ไอ้กายถ่ายด้วยกายกาย
เคสก่อนพี่เคสก่อนเคสเคสพี่เคสก่อน
ไอ้เหี้ยผมตามไม่ทันหรอพี่
เอ็กเอ็กเอ็ก
ได้เลย
ของพี่
คนเยอะเลิก ว่างกัน
เหี้ยโคตรหน่วงเลยเลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวยากไม่ใช่เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวยาก
แล้วแล้ว วนวนกลับวนกลับพี่วนกลับ
เซฮายเซฮาย
กูนำเองกูนำเองพวกมึงตามไม่ทันหรอก
โอเคพี่รับทราบ
มาแนวขิงซะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
ยิงล้อเขาที่ใครสักคนอ่ะตามอ่ะโอ้โห
เฮ้ยขึ้น อ๋อ ไม่หลอกตากู
เฮียวาร์ปขึ้นไปบนนู่นนะบนสะพานเลย
ไม่หลอกตากู ดีนะไม่หลอกยายกูอีกคน
What? Bro, what are you talking about, man?
หลอกตาหลอกจับ
เอ้ยไม่ลงไอ้เหี้ยกาย
หลังขวา
เอ้ยไม่ลงเลย
นี่ผมให้เครดิตพี่คนเดียวเลยพี่ตามไม่ทันจริงวะ
อุ้ยโอ้
โอ้
ไปครับ มันมันช่วงที่เราไล่เคสอยู่น้อง เราจะไป
พี่
เดี๋ยวค่อยไปคุยเดี๋ยวค่อยไปคุยเดี๋ยว
พี่ไปเลยบอกขอโทษครับอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปต่อปากอะไรไอ้เหี้ย ว่าไม่จริงใจ ใช่ แต่ว่าเจ้าของรถอะ
บอกอะอยู่ตรงนั้น
อะไรเปล่าอะไรหรอมา
ไปขอโทษดิ
เหลือหน้าขวาหลายตา
เอ้พี่
เราไม่ใช่เราปิดหวอไม่เราเปิดหวอวิ่งเลยเฮียไม่เห็นเลย มันซ้ายเราขวาเราเราก็ซ้ายไม่ใช่เรา เมื่อกี้เราวิ่งขวา
ลงล่างพี่ลงล่าง
นี่พี่
เทคป่ะพี่
อะไรมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เปิดงานร้านไอ้เหี้ย
เกือบหลุดหลายรอบแล้วนี่ไง
ร้อย
ซ่อมมาไว้หัว
ตามทัน
วนไม่ไม่ใช่ดวงดีผมขับวนไปเจอ แม่งไม่ไม่ไม่วนไปเจอไม่ก็ชนเสาไฟฟ้า
เห็นตูดอยู่แบบทำไรลำไรก็เลยตามทันไง
เอา เอา
รถบัส รถบัส
ไปกับกูเลยแล้วกัน
มีรถเร็วอ่ะพี่ ทำไมผมซ่อมรถแล้วรถมันลื่น เฮ้ย รถมันลื่นพี่
โอ้ยค้างเนี่ย วาร์ปจังอะ
แหลกแหลกแหลกพี่แหลก
พี่พี่เดี๋ยวผมขับเองดีกว่ามา
คนมันเยอะ
เ
โคตรหวาน
เฮ้ย
เห็นกระเป๋าขอกระเป๋าดิ กายขึ้นตึก ข้ามข้ามกาย เราอยู่บนตึกอยู่บนตึก
ปืนยิงไม่ออก
ดูแล้วตกแล้ว ลงล่างลงล่าง ข้างหลังข้างหลัง ลงมาสเก็ต ลงไฮเวย์ อุ้ย รถเอ็กโคตรหวาไปเฮียนู่นน่ะไปนู่นแล้วกายไปท่อ เอ็กรถมึงเขาหวาป่ะ มันเหินตรงนี้ตลอดมันเหินตรงนี้ตลอดเหินดิ นี่นี่เจออยู่บ้านทีเจบ้านทีเจ เอละ ออกออกท่อออกท่อ
นี่ผมตามได้แล้วพี่สุดแล้ว
เฮ้ยเอ็กซ์เหินไปไหมอะ รถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว รถรถมันจะพังแล้ว เราไป เราไปทางชายหาด วนชายหาดอยู่
หลังซ่อมรถ
ซ่อมซ่อมเทคสองเอ็กเอ็กเอ็ก
อันนี้
ผมไม่ยิงพี่
โกซูเปอร์บุญบอกว่าเปิดรถใช่ไหมน่าจะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมชนผมรถผมไปบ่อยแหลกที่มันชอบไปที่ตลาดนั่นแหละ
เออก็จริงนะพี่
ใช่หน้าตลาดมันแหลก หน้าตลาด ตุบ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 เลยหน้าตลาด
ไม่แบบเครื่องแรกไงก็แบบบ่อยนี่แหละ ทำไมเซิร์ฟ
เพราะว่าเติมไม่งแหลกนะ
ไม่เหมือน
คนมันเยอะพี่มันร้อนนะพี่
มันกระตุกอะมันก็พอกระตุกใช่ไหมรถเรามันจะถอยหลังไปใช่ป่ะมันก็แล้วพอถอยหลังไป
เติมที่ เอ็กออกกันนะไอ้ตรงแทงน้ำ โดด น่าจะตกน้ำตกไหมไม่โดด หลังโดน
นี่เนี่ยพี่มันล้อมันลื่นอ่ะ
เปิดไปไหนแล้วนะ ขึ้นข้างบน
อยู่บ้านแก๊งบ้านแก๊ง
เกมแก๊สเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาพี่ลงลงพี่มิจิพี่ลง
เฮ้ยก็จอดดิ
ก็ถูกวะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อยู่อยู่บ้านเช่าพี่
ไอ้เหี้ย
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาตีมาตี
ไอ้เจอใครวะน่ะไอ้จิกเหรอเออแม่งก็จอดดิ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน วิ่งออกนอกบ้านมาแล้ว
รถตามพี่
เขาเขาตัดไม้ไป ยาวเลย เฮ้ยไกล
อยู่นี่พี่อยู่ตรงรถพี่อ่ะ
โทษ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 พี่
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ขวา เลยบอกว่าแม่งเหี้ยโดนล้อกระทะ
ตัวไม่ค้าง
เฮียเล่เฮียเล่กูก็โดดผิดไอ้เฮียเล่
เนี่ยโดน